The iCon พาฟินกินหรูอยู่ Fukuoka เมื่อนึกถึงประเทศญี่ปุ่น ทุกคนน่าจะรู้จักสถานที่ท่องเที่ยวเหล่านี้ โตเกียว เกียวโต โอซาก้า ฮอกไกโด ซัปโปโร แต่ยังมีอีกสถานที่หนึ่งที่เป็นแลนด์มาร์คสุดฮิตที่พลาดไม่ได้ นั่นก็คือ Fukuoka ตั้งอยู่ทางตอนใต้ของเกาะคิวชูประเทศญี่ปุ่น แหล่งรวมสถานที่ท่องเที่ยวมากมาย ทั้งสถาปัตยกรรมโบราณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ร่องรอยทางวัฒนธรรม อีกทั้งยังมีทัศนียภาพที่สวยงาม ไม่ว่าจะเป็นทะเล ภูเขา และบรรยากาศที่น่าหลงใหล คุณจะได้รับประสบการณ์การแช่ออนเซ็นสุดประทับใจ ที่ต้องไปสัมผัสสักครั้งในชีวิต ความพิเศษเหล่านี้สำหรับผู้ที่เปิดบิล dealer สินค้าใดก็ได้ของบริษัท The Icon Group เท่านั้น เพียงแค่เปิด dealer ตั้งแต่วันที่ 16 กุมภาพันธ์ ไปจนถึงวันที่ 25 กุมภาพันธ์ ปี 2566 รับสิทธิพิเศษสุด Exclusive ทริปท่องเที่ยวเมือง Fukuoka ประเทศญี่ปุ่น 5 วัน 3 คืนจำนวน 1 ที่นั่ง มูลค่า 60,000 บาท สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ศูนย์บริการลูกค้าสัมพันธ์ iCon Help 02 599 1999 หรือ Line @iConHelp.